วันนี้เราจะมาแกะ กล่องสุ่มพิมรี่พาย เอ้ยไม่ใช่กล่องสุ่มนารา ลุ้นรถ นี่มานี่ ลุ้นรถลุ้นทองอ่ะเทียว มันยังไม่มีใครเห็นหรอกเฮียเราดูกันสองคนตอนเนี้ย มึงดูนะ มึงดูนะ
Okay. Yeah.
เฮ้ย ไอเทียว เทียว ไอเทียว เฮียอะไรเนี่ย
ไม่ได้นี่ ขนม
ขนม ขนม
มันเรียกอะไร
หมดละ อุ้ยแก้ว สตาร์บัคอะดิ อุ้ย เทียว ไอเทียว อุ้ย เฮียอะไรเนี่ย อีไรอ่ะ เฮ้ยมันขนมเยอะไง
อืม
เฮ้ย เยอะไปไหมเนี่ย
นี่อะไร
อุ้ย หม้อไอเดียว
หม้อไฟฟ้า
เหมือนเดิม
แก้ว
แก้วสตาร์บัค ไม่มีทองอ่ะวะ ไม่มีทอง หมดละ เป็นไง เป็นไง พอละพอละพอละ